สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาชมในส่วนของพวงมาลัยนะครับ แบบ multifunction นะครับ แล้วก็แผงหน้าปัดนะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นการ ควบคุมของจอ touch screen นะครับ ก็จะรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หาคลื่นวิทยุได้นะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นการเลือกเมนูหน้าจอนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อจะหาเมนูที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งเสียงนะครับ ตัวตัวตัวดอกจันนี้ก็จะเป็นการโทรหา call center นะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้เราดูง่ายๆนะครับ อย่าง เมนูแรกนี้ก็จะเป็นการ บอกถึง ประตูล็อกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปิดประตูสนิทหรือเปล่านะครับ ที่เป็น เหมือนจุดไข่ปลานะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเมนูเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มตัวนี้นะครับ เลื่อน เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นตัวนี้เขาก็จะบ่งบอก ทุกครั้งนะครับ ที่เราวิ่งตัวนี้ก็จะเริ่มต้นให้ใหม่นะครับ ว่าในการวิ่งแต่ละครั้ง ตัวนี้ก็คือจะเป็นกิโลที่เราวิ่งไปนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น เวลาที่เราวิ่งไป ตัวนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ แต่แต่ละรอบนะครับ แล้วเราก็กดลงมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหน้ารวมของ ของทุกเที่ยวที่เรา วิ่งไปนะครับ เขาก็จะรวมอยู่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็กดลงมาอีกนะครับ เลื่อนลงมา ก็จะเป็นจุกวัดลมยางนะครับ ตัวนี้ก็จะ บอกถึงอุณหภูมิด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ นะครับ ในเมนูของตัวนี้ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วทีนี้เราก็กดไปทางซ้ายนะครับ อ่าไปตรง ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือ เราก็กด โอเคเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือการปรับแสงหน้าจอนะครับ เพิ่มแสงนะครับลดแสงหน้าจอนะครับ ตัวต่อมาก็คือเลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวจำกัดความเร็วนะครับ ก็คือเราไม่อยากวิ่งเกินร้อยเราก็ตั้งไว้ร้อยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเตือนนะครับ ถ้ามันรบกวนมากเราก็ปิดซะนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็การ service รถเราวิ่งไปก็จะกิโลก็จะลดตามนะครับ ก็คือหมายถึงว่า เราจะเข้า service ในช่วงไหนนะครับ ที่เป็น นี่นะครับที่เป็นสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่า หน้าจอเราต้องมีอะไรผิดปกติ เราก็สามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ เลื่อนไปดูว่าตอนนี้น้ำมัน น้ำมันเหลือน้อยนะครับ มันก็จะโชว์แจ้งเตือนเรานะครับ เมนูก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเมนูหน้าหลักของเจ้า MG ZS นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ